มาเทสการตรวจโควิดก่อน เริ่มแรก เดี๋ยวฉีดนี้ก่อน อ๋อ อันนี้ออกก่อน
ออกกำลังกายเอง
ต้องฉีดแอลกอฮอล์ก่อน
จะบอกอ่ะออกกำลังกายเอง
เดี๋ยวเชื้อโรคเข้าสู่โพรงจมูก
ทำไมสองอันเอง ทำไมสองอันเอง
พร้อม ตัวมันทำยังไงบ้างอ่ะอารัก
ค่ะ
เขาต้องเอา เขาต้องแหย่ก่อนใช่ไหม ต้องฉีดอันนี้ก่อน ฉีดแอลกอฮอล์ อื้อหือ อย่างกับกินเหล้าเนี่ย กินเหมือนเบียร์เลยอ่ะ กินเหมือนเหล้าขาวอ่ะ
หมดไปหมดแล้ว
ก็จะได้ประมาณนี้ นิ่งๆมาก อีปวก มาช่วยดูหน่อย
แบตจะหมดแล้วอ่ะ
อันนี้ อันนี้เขาเอาไว้ใส่ตอนไหน เอาไว้ปิดฝามันใช่ไหม
โอ้ย
อันนี้เขาเอาไว้ปิดฝามันใช่ไหม ปิดปิดใช่ไหม เวลาเราใช้เสร็จใช่ไหม ใช่ไหมมึง โอเค รู้เรื่อง ได้คำตอบที่ถูกต้อง
จะเอาสีม่วงจะเอาสีม่วง เอาสีม่วง
ขึ้นมาสองขีดฮาเลยเนี่ย กลัวระแวงคนนู้นคนนี้ไปทั่ว
จะบอกว่า
ต้องแย่ถึงไหนเนี่ย ต้องจุ่มน้ำก่อนปะ เปิดฝา
ห้องนี้มันร้อนมากเลย โอ้โหตายแล้วเห็นไหม
ดูก่อน
จะทำแบบทำให้แบบนี้เอง
เอาใจไม่ได้วะ
เออจะสีอะไรไม่รู้
นี่แหละเลยไม่อยากจะรีบตรวจ มึงต้องแหย่จมูกก่อนใช่ไหมแล้วค่อยจุ่มน้ำอ่ะ
อะไรไม่รู้ เออ
หรือว่าจุ่มน้ำก่อนแล้วค่อยแหย่จมูก
เออ
จุ่มน้ำก่อนแล้วค่อยแหย่จมูกใช่ไหม
ไม่อย่าเลย
แหย่ก่อนใช่ไหม
ดูอีฮันจะชมชุ่นที่คณะ ดีเจทั่วทั่วของช่องสีแบบขีด
โอ้ย
โอ้ยแบบนี้
แหย่ใหม่ก่อน เฮ้ยแย่ทำแม่ จ๋ามาเนี่ย
โอ้ ได้แล้ว
โอ้ย
เสียหนี
เนี่ยเหมือนเหมือนจะหมดนะสิ เหมือนจะหมดอ่ะ ซื้อเอาอันนี้มาด้วย
ชอบเลย จามแบบนี้มาพักๆหนึ่งแล้วแหละ
ร้อนมากเลย ร้อนมากเลยอ่ะ
มึงกูไม่ได้แหย่ถึงคอนะ ต้องเอาให้ถึงคอเลยเหรอวะ อารัก
อะไร
ต้องแหย่ให้ถึงคอไหม
ถึงคอเลย
จริงเหรอ แต่กูแหย่ไปไม่ถึงอ่ะ มึงเสร็จแล้วเอาเอาน้ำเทหรือว่าเอาในสวอปจุ่ม มึง
อ่ะมึงไม่ศึกษาแล้วกูกูได้ถามมึงไหม
หนึ่ง
เวลากูไม่เห็นจะสนใจเลย
ห้า ห้าห้าหนึ่ง
อ๋อ กูเห็นแล้ว
สอง หนึ่ง
มันอย่างนี้อีกนะ
แล้ว
นูนูนู
เวลากูถามอะไรอะไรก็ไม่รู้
โอ้กล้องใหญ่
เวลาทีเนี้ยทำเองไม่ได้เวลากูทำไม่รู้จักดูไม่รู้จักศึกษา
มันทำไม มา โดดโอ้ย
คิดเยอะๆดิ
เก็บกุญแจ
โตแล้วอ่ะ ต้องไม่บ่นให้บอกตลอด
โตแล้วอ่ะ
ใช่ไหมลูก
ก็โตแล้วอ่ะ
กี่หยด
ใช่
สามดอกเหรอ สอง
โอ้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 
มันแย่ลึกแล้วเหรอ
ก็กูจามแล้วอ่ะ
แย่นิดเดียวอะ คอยแย่ถึงไอ้นั้นอะตรงข้อที่มันเล็กๆอะ
ใช่เหรอ
เออ
ทำแบบนี้
ไปแย่นิดเดียวมันได้ผลอะไรอะทิ้งฟรีดิ
แบบนี้ มาแล้วก็ทำแบบนี้
ทำไมเป็นแบบนี้วะ
แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็ทำแบบแบบนี้ แบบ ทำให้ตรงนี้สิ นี่ นี่นี่นี่ อ๋อ อ๋อ
ต้องยืดขาตรงๆแบบนี้
ใส่แบบนี้
ยืดขาตรงๆแบบนี้แล้วก็ก้มแบบนี้